สวัสดีค่ะ มาตอบคำถามเม้นนี้ แล้วขอบคุณเพื่อนนะที่ตั้งคำถามมา คนอื่นเขาจะได้รู้ด้วยเนาะ บางทีอาจจะสงสัยเหมือนเหมือนกัน ได้ให้อาหารอะไรไหมหรือให้พืชอย่างเดียว คำถามของเพื่อนเราเนาะ อันนี้ขยายความแบบนี้ การเลี้ยงจิ้งหรีดของนี้จะเลี้ยงสองอย่างเลย ให้ทั้งหัวอาหารและพืชผัก แต่จะมีช่วงระยะของการให้ อายุแรกเกิดไปจนถึงอายุประมาณ ยี่สิบห้า วันโดยเฉลี่ย ตอนนี้จะให้แค่หัวอาหารอย่างเดียว หรือช่วงวัยกักนั่นเองเพื่อนๆ จะให้แค่ช่วงตอนเล็กมาถึงกัก พอหลังจากเริ่มกัก จะเป็นในเรื่องของอาหารเสริมเข้ามา ก็จะให้พวกพืชผัก ช่วงวัยกักเขาจะเป็นช่วงที่กินเยอะ กินเก่ง อาหารที่เราให้ไม่เพียงพอแน่นอน ถาดอาหารพื้นที่วางก็น้อย วางพื้นพื้นที่ในการวางถาดอาหารได้จำกัด ฉะนั้นจะเสริมในเรื่องพืชผักด้วย หนึ่ง ในเรื่องพืชผักเพื่อให้เขากินได้ทั่วถึง สอง ก็คือพืชเนี่ยเป็นอาหารหลักของแมลงอยู่แล้ว ธรรมชาติเขากินพืชผักอยู่แล้ว เรานำอาหารมาเลี้ยงอย่างเดียว มันก็ไม่ค่อยดีกับเขา จะสังเกตว่าบางทีท้องก็จะมีอืด ทยอยตายไปนะคะ ใบพืชมันจะมีสารอาหารบางอย่างที่แมลงต้องการ เราเสริมเข้าไป หัวอาหารเองเราก็ให้ เนื่องจากเราอยากได้ความเจริญเติบโตนะ ถ้าเลี้ยงสูตรนี้อัตราตัวเมียจะสูงกว่าตัวผู้ ตอนเล็กๆอาหารประเภทโปรตีนเนี่ยเขาต้องการสูงให้เพื่อนๆใช้เป็นอาหารโปรตีนสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้เนาะ แล้วก็เป็นอาหารจิ้งหรีดด้วยนะ อาหารอื่นมันจะทำให้แมลงเราตาย ฉะนั้นต้องเป็นอาหารจิ้งหรีดนะคะ ระบบย่อยของเขามันไม่เหมือนกันนะสัตว์แต่ละชนิด หลังจากพอเริ่มช่วงกากก็ค่อยเสริมพืชผักลงไป ฉะนั้นคำตอบของคลิปนี้ตอบคำถามของเพื่อนก็คือเลี้ยงทั้งหัวอาหารและเลี้ยงทั้งพืช แต่จะแบ่งช่วงอายุที่ให้แรกเกิดถึงประมาณช่วงกักก็จะให้เป็นหัวอาหารอย่างเดียว หลังจากนั้นก็จะเสริมเป็นในเรื่องพวกพืชควบคู่กับหัวอาหารจนกระทั่งจับขายนะคะ